206.3 การแจ้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้กับผู้ใช้งานเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ การใช้งานไฟล์ issue issue.net และไฟล์ motd ในส่วนที่ 2 จะเป็นการใช้คำสั่ง wall ส่วนสุดท้ายจะเป็นการสื่อสารไปยัง user ผ่านคำสั่ง shutdown เป็นการบอกว่าระบบเราจะทำการ shutdown ภายในกี่นาที ซึ่งจะได้เห็นได้จาก demo ในส่วนแรกจะเป็นการใช้งานไฟล์ issue issue.net และ motd ไฟล์ issue นั้นจะถูกเก็บอยู่ใน /etc โดยในข้อความในไฟล์นั้นจะแสดงผลก่อนยืนยันตัวตนของ local user นั่นหมายความว่าหากเราแก้ไขไฟล์นี้ ข้อความในไฟล์จะแสดงผลทุกครั้งก่อนที่เราทำการล็อกอิน ในส่วนที่ 2 จะเป็นไฟล์ issue.net ซึ่งถูกเก็บอยู่ใน /etc ข้อความในไฟล์นี้จะแสดงผลก่อนยืนยันตัวตนของ remote user นั่นหมายความว่าหากเราทำการรีโมทเข้ามา ข้อความนี้จะแสดงก่อนที่เราทำการล็อกอิน ส่วนไฟล์ที่ motd ข้อความในไฟล์นั้นจะแสดงผลเมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะแสดงผลทั้ง local user และ remote user สำหรับในส่วนแรกนะครับ จะเป็นส่วนการใช้งานไฟล์ issue issue.net และ motd นะครับ เรามาดูไฟล์แรกกันครับคือไฟล์ issue นะครับ ซึ่งไฟล์ issue ก็ได้กล่าวไว้ในสไลด์นะครับว่า มันจะแสดงผลนะครับก่อนทำการล็อกอินนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เราลองทดสอบการแก้ไขไฟล์ issue กันนะครับ ซึ่งอยู่ใน /etc/issue นะครับ เราทำการจากนั้นนะครับก็ให้ไปเพิ่มนะครับข้อความ hello ลงไปนะครับ แล้วก็ให้ทำการ save ต่อมาเราทดสอบข้อความดังกล่าวนะครับ ด้วยการเปิดอีกหนึ่ง TTY นะครับ ก็คือ Auto Alternate F2 นะครับ จะเห็นได้ว่า hello ได้โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนที่ทำการล็อกอิน ในอีกไฟล์นึงก็คือไฟล์ issue.net ซึ่งไฟล์ issue.net นี้ก็จะเหมือนกับไฟล์ issue แต่จะแสดงข้อความให้กับ remote user นะครับ ก็ไปแก้ไขไฟล์ /etc/issue นะครับ .net ทำการล้างข้อความให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์นะครับ test นะครับ แล้วก็ทำการ save เมื่อแก้ไขเรียบร้อยนะครับ เราไปทำการแก้ไขไฟล์ config ของ ssh นะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้ search คำว่า ban นะครับ แล้วก็ใส่path ของ issue.net ลงไป จากนั้นทำการ restart service sshd นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเครื่องนะครับ ไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็น OS ใดก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ shell เข้ามานะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีคำว่า test นะครับ แสดงออกมาก่อนทำการล็อกอินนะครับ ส่วนไฟล์สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ motd นะครับ จะเป็นการแสดงข้อความนะครับ หลังทำการล็อกอินเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เรามาแก้ไขกันนะครับ /etc/motd นะครับ ให้ลองเพิ่มข้อความไป welcome to Unix นะครับ แล้วทำการ save ต่อมานะครับ ให้ลองเปลี่ยน tty นะครับ ไปใน tty หมายเลข 2 นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินดู เราจะเห็นได้ว่ามีข้อความ Welcome to Unix นะครับ ที่ผมได้ทำการเพิ่มในไฟล์ /etc/motd จากนั้นเรามาทำการล็อกอินโดยใช้ Remote User ครับ ก็แสดงผลเป็น Welcome to Unix เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในส่วนแรกนะครับก็เป็นอันจบนะครับ เดี๋ยวไปเป็นส่วนที่ 2 คือการใช้คำสั่ง wall นะครับ ส่วนต่อมาเป็นคำสั่ง wall คำสั่ง wall นั้นย่อมาจาก write a message to all user นั่นหมายความว่าหากเราพิมพ์คำสั่ง all นั้นคำสั่ง all จะ broadcast message ไปยัง user ทุกๆคน ซึ่งผู้ดูแลระบบสามารถพิมพ์คำสั่ง finger เพื่อทำการดูว่ามี user คนไหนบ้างที่กำลัง on อยู่ในระบบอยู่ เรามาดูตัวอย่างการใช้คำสั่ง wall กันนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ทำการเปิดอีกหนึ่ง terminal ขึ้นมา หรือเปิดหนึ่งแท็บก็ได้นะครับ โดยให้เป็นคนละ user กัน โดยให้ root user นะครับ ให้ทำการพิมพ์คำสั่ง finger นะครับ เพื่อทำการดูว่าตอนนี้ครับมี user อะไรบ้างครับที่อยู่ในระบบนะครับหากเราพิมพ์คำสั่ง wall นะครับ ข้อความที่ส่งไปนะครับจะ broadcast ไปยังทุก user นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์คำสั่ง wall นะครับ โดยใช้ option -n นะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์คำว่านะครับ are you ready นะครับ ตอนนี้นะครับ message คำว่า are you ready นะครับ user admin นะครับ ก็ได้ยินไปเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงผลออกมานะครับ ก็จบในส่วนของการใช้งานคำสั่ง wall นะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้คำสั่ง shutdown ระบบนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนการ shutdown ให้กับ user อื่น ส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการสื่อสารไปยัง user ผ่านคำสั่ง shutdown ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าคำสั่ง shutdown นั้นทำอะไร คำสั่ง shutdown เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการปิดเครื่องนะครับ โดยหลักการทำงานของ shutdown นั้นจะทำการคือปิดการทำงานของ process ก่อน ที่จะปิดเครื่อง สำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นการใช้คำสั่ง shutdown นะครับ เพื่อปิดเครื่องนะครับ แต่คราวนี้เราจะ shutdown แบบแจ้งผู้ใช้งานในระบบด้วยนะครับ option นะครับสำหรับการใช้ shutdown เพื่อแจ้งให้ผู้อื่นทราบนะครับ ว่าระบบทำการปิดภายในกี่นาทีนะครับ เราใช้ option -h ใหญ่นะครับก็ตามด้วยบวกนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเวลานะครับ สมมติว่าผมจะ shutdown ภายใน 1 นาทีนะครับ ก็ให้ใส่บวก 1 เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ enter นะครับ อีก 1 นาทีนะครับ ระบบก็จะทำการ shutdown นะครับ ถ้าเราไปอีก user หนึ่งนะครับ ก็จะได้รับ message ว่าระบบจะทำการปิดในเวลา 22นาฬิกา1นาที30วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราทำการรอ 1 นาทีนะครับ ว่าระบบมันปิดจริงหรือไม่นะครับนะครับ ก็ทำการระบบก็ทำการปิดเรียบร้อยนะครับ